ได้ของฟรีไปอยู่นี่ครับ นี่เพื่อนเขา
ประมาณยี่สิบวันเนาะ
อืมแมนแมน ประมาณเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งครับ
มาปุ๊บก็เห็นเลยเห็นเห็นเลยปัญหา
เดือนหนึ่งแล้วก็
เห็นไหมครับถุงขาด
อืม
ตอนนี้ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ย บางทีลูกน้องอ่าไม่ไม่ได้ดูถุงขาดเขาก็ไม่ได้ดูนะ ผมก็ต้องเข้ามาแล้วก็มาทำการปัก อุดนะครับปักอุดแล้วก็เขียนไว้เลยว่า อ่าอันนี้มันผ่านมาคืนนึงแล้วเราไม่รู้ว่าแมลงมันเข้าหรือเปล่านี่คือถุงขาด นะถ้าเห็นก็ปักกาวปัก แล้วก็รอเช็คอีกที เราจะเห็นไอ้น้ำเกาะข้างถุง เห็นไอ้น้ำเกาะข้างถุงไหมครับ อันนี้คือบ่งบอกว่า อันนี้ไม่ใช่ฟางชื้นนะอันนี้บ่งบอกให้ว่า อุณหภูมิข้างนอกเย็น
อืม
ข้างในก้อนเชื้อเริ่มเจริญ ข้างในจะร้อนนะ พอกระทบกันก็เกิดไอน้ำ ผมถึงบอกว่าหน้าหนาวเนี่ยผมควรสแลนได้สองครั้ง เพราะอากาศมันเย็นเราจับในก้อนเย็นเลย นะครับก้อนเย็นมีผลเสียกับการเดินเส้นใหญ่
อ๋อจริงๆก้อนต้องอุ่น
ใช่ครับปกติครับ ครับ
ถ้าสมมติว่าเราไม่มีต้นไม้ เราต้องใส่แพ
อ่าถ้ามีต้นไม้ควรเป็นหลังคาอาจจะเป็นใบจาก นะครับเป็นใบจากกระเบื้องใครว่าเย็นไม่เย็นนะครับกระเบื้อง ลองไปอยู่กลางแจ้งกระเบื้องร้อนนะครับ
ร้อนครับ อมความร้อน
หลังคาก็ควรจะเป็นอ่าแต่กระเบื้องถ้าอยู่ในร่มมาเย็น เย็นมากแต่อยู่กลางแจ้งแนะนำให้เป็นอ่า อ่าเป็นถ้าเป็นสัตว์ไทยก็ควรติดไอ้ อะไรนะฉนวนกันความร้อน นะครับหรือว่าจะเป็นใบจากใบยาคาก็จะดีมาก นะครับถ้าลงกลางแจ้งนะ ลงกลางแจ้งนี่จะ control เรื่องอุณหภูมิค่อนข้างยากนะครับ แต่ผม control ง่ายเพราะอะไรเพราะว่าที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าหนึ่ง ผมมียางบังลมแล้วส่วนหนึ่งบังแดดแล้วส่วนหนึ่ง
อืม
นะครับก็สามารถทำเห็ดได้ทั้งปีเห็ดออกทั้งปีที่นี่หน้าร้อนเห็ดก็ออก
อืม
แต่ปัญหาที่เจอคือผลิตก้อนไม่ทันครับ
อืม
ผลิตก้อนไม่ทันแล้วก็ ดอกไม่พอนะครับไอ้ที่ได้เปิดดอกขายทุกวันนี้ก็เป็นดอกก้อนที่คัดเหลือจากลูกค้า ก้อนที่ถุงขาดมั่งเชื้อเดินครึ่งนึงมั่งราเขียวผมก็ได้เปิดผมจะพาไปดูนะครับ นะครับ แต่เปิดเก็บได้หน้าแรกหน้ามันก็ได้กำไรแล้วไงครับดีกว่าก้อนไปทิ้ง นี่แขวนนะแขวนก็คือผมจะล็อก ใส่ก้อนแรกเสร็จล็อกเลยนะครับผมก็ใช้แค่ลวดเนี่ยเราก็ซื้อลวดมาตัด แล้วก็ครีมดัดเอา นะครับดูตัวอย่างไปนะครับเป็นลวดเบอร์เนี้ยขนาดนี้ใหญ่มากก็ ดัดยาก นะครับขนาดนี้กำลังดัดดีนะครับใช้เกี่ยวนะครับแขวนเสร็จก้อนแรก สมมติว่าอันนี้อันนี้คือก้อนแรกเนาะ
อืม
ก้อนแรกเสร็จแขวนล็อกเลย ก้อนแรกทำไมต้องล็อกเพราะว่าถ้าเรา ล็อกปุ๊บ มันจะหยุดการรับน้ำหนักเห็นไหมครับ
อืม
อันนี้ไม่ได้รับน้ำหนักนะแต่ถ้าสามก้อนปุ๊บ ข้างล่างสุดรับน้ำหนักสุด
อืม
ล็อกหนึ่ง ล็อกสอง ล็อกสามแล้วก็ล็อกสี่
หนึ่งสองสามสี่
ตอนนี้ก้อนก้อนจะไม่ไม่ไม่แบนเลย ผมเคยล็อกสาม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 พอสุดท้ายก้อนล่างแบน นะครับแต่ล็อกนี้ไม่มีปัญหาเรื่องก้อนแบน
ล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อกสี่ไล่ระดับไป
ครับนะล็อกหนึ่งล็อกสามล็อกสี่ นะครับ
ล็อกหนึ่ง
แถวหนึ่งก็สิบ
เชือกกับเชือกฟางเลยเชือกผูก
ล็อกสองล็อกสามล็อกสี่อ๋อ
เชือกก็ไม่ได้ทิ้งนะเชือกที่เราย่อยฟางเสร็จ
นี่ครับนี่ล็อกล็อกถุงแรกปึ๊บนี่ต่อไปล็อกถุงที่สองนี่ล็อกสองนะครับนี่ล็อกสามนี่ถุงที่สาม
ครับ ครับ ใช้ลวดธรรมดา แล้วก็ให้ระวังเวลา
ตัวนี้ล็อกสี่
เวลาใส่นะครับระวังลวดแทงถุง
อืม
ถ้าถุงขาดปุ๊บติดเชื้อแมลงเข้าให้ระวังเรื่องลวด นะครับ ที่ผมเจอเสียบ่อยๆก็เพราะนี่แหละครับบางทีคนงานไม่รู้กดเลย
อืม
ครับเกี่ยวแล้วเขาไม่ได้ดูไงบางทีมันมันตั้งขึ้นมันแทง นะครับแต่ให้ปานี่ค่อยๆทำ นะครับ ทำไมผมไม่ซื้อแป้นแป้นหนึ่งก็หลายตังค์ใช่ไหม
อืม
ไหนตังสิ
นะผมเอาลวดดัดถูกกันเยอะแล้วก็
ใช่
ดียุทใช้ได้ตลอด นะครับแต่ให้ให้ละเอียดหน่อยนะการทำป้องก้อนค่อยดูหน่อยเพราะว่าถ้าเราปานี่แต่ปัญหามันจะไม่เกิดหรอกเราค่อยใส่ไม่ต้องรีบเพราะเราไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมที่ว่าต้องเร่งผลิตอะไร
นี่ดีเด้เพิ่นเพิ่นทดลองมาให้เรา
อืม
ครับ
เรียบร้อยแล้วเราบ่ต้องมาหาเฮ็ดอันนี้
อันนี้โรงแขวนประหยัด
มันเรียนมาตรง
โรงนี้จุได้ หนึ่งพันแปดร้อย ก้อนนะ
หนึ่งพันแปดร้อย
นะครับ
โอ
ถ้า หนึ่งพันแปด้ร้อย ก้อนถ้าเห็ดออก ก้อนละขีดเราจะได้เห็ดกิโล เป็นร้อยโลนะวันหนึ่งร้อยแปดสิบกิโล
ร้อยแปดสิบกิโล
อันนี้แค่คิดแค่ก้อนละหนึ่งขีดแต่เราเห็นไหมที่เราเก็บช่อหนึ่งเท่าไหร่ สองขีดครึ่ง นะครับได้เท่าไหร่ ก็คำนวณเอาให้คิดแค่นั้น
รัด รัดก้อนที่หนึ่ง นับขึ้นไปหนึ่งสอง
นะครับผมจะคิดน้อยๆนะครับคิดเยอะ ครับก็ดูครับให้มันมี
รัดก้อนที่หนึ่งนับขึ้นไปหนึ่งสอง
อย่าถี่กันมากถ้าถี่กันมาก
รัด
อากาศไม่ถ่ายเทนะครับ
นับขึ้นไปอีกสามหนึ่งสองสามรัด
เวลาเราเปิดดอกเนี่ยครับเห็ดมันจะคายคาร์บอนไดออกไซด์
นับขึ้นไปอีกสี่หนึ่งสองสามสี่
ถ้าอากาศไม่ถ่ายเทนะเห็ดดอกมันจะหยิก
จะถ่ายแบ่งถ่ายการรับน้ำหนักกัน
แล้วน้ำหนักสี่ตันนะแต่โครงสร้างเป็นเนี่ย
โอ้
ครับแต่ให้ดูให้ค้ำบ่อยๆมันก็รับน้ำหนักได้นะครับ
อืม
แล้วก็หาอะไรรองนะครับถ้าไม่ดีเดี๋ยวปลวกจะขึ้น
น้ำหนักสี่ตัน
นะครับ แต่ถ้ามีงบก็เอาไปเสาปูนก็ได้ ข้างบนเอาเป็นเหล็กก็ได้
เพราะว่าเสาปูนมันจะมันจะถูกกว่า
ครับ ถูกกว่า
เราหาใหม่
ครับ ครับอันนี้คือลา สีขาวเหมือนกันแต่คนละลาคนละชนิดอันนี้คือลาเห็ด
โอ้เขาเปิดมายัง เอามาถ่ายเหตุก่อนสิคุณหมอ
แต่นี่คือลาปนเปื้อน
เนี่ย
อันนี้ขึ้นลาใช่ไหมครับ
อันนี้คือปนเปื้อนจากเชื้อจากด้านบนครับ
อืม
บางทีสัมผัสอากาศนานก็เกิดการปนเปื้อน สีเขียว
เยอะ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 
คือการปนเปื้อน
เด็กน้อยมาจ้อง
เขียวๆนะอาจารย์
ใช่ครับ อันนี้คือก้อนปกติ ไม่ปกติแล้ว
บางทีก็ลอย
นะครับนี่คือราเขียว
แตกลอยอะไรเหมือนกัน
ราเขียวก็คือหนึ่งถุงตูดอาจจะขาดฟางอาจจะชื้นมากเกินไป
อืม
นะครับ ครับเพราะว่าข้างบนมันเดินไม่มีปัญหา แต่พอมาถึงตูดปุ๊บมีปัญหาราเขียว นะก็ มันก็จะมีสองกรณีคืออ่าถุงขาด ถุงขาดนะครับถุงขาดสองตูดชื้น
อืมอันนี้มันเป็นอีหยังจังซี่
ชื้นมากเกินไปก็ทำให้เชื้อไม่เดิน
เออแม่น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 เป็นห่วง
นะครับ
เราจับกลับได้ใช่ไหม
อ่าเห็นไหมถุงขาดนี่ผมปะ
อาจารย์
ปะแล้วอาจจะปนเปื้อนไปแล้ว
จับกลับถุงได้หรือว่ายังไง
นะครับถ้า ถ้าเป็นราเขียวนะครับ ถ้าเชื้อเห็ดมันแข็งแรงก็จะกินไปเอง
อืม
นะครับแต่ผมก็จะไม่ให้ลูกค้าไปแต่นี่เราไว้ไปเปิดดอกเอง
อืม
อันนี้ราดำ นะครับครบ อันนี้เปิดปกเปิดดอกได้ปกติ เคสนี้ก็กรณีคือหนึ่งอ่า ตัวเนี้ยบางทีมันอาจจะอยู่ใกล้ท่อที่ หนึ่งไอความร้อนความร้อนมันถึงมันก็เกิดปฏิกิริยากับถุง นะครับมันก็เกิดให้เกิดราดำแต่พวกนี้ไม่มีปัญหาเปิดได้ปกติ นะครับแต่ที่กลัวคือพวกราส้มราเขียว เพราะพวกนี้ถ้า เวลาเราเก็บเห็ดไปปุ๊บก้อนเห็ดจะอ่อนแอมันต้องสะสมอาหารสร้างเส้นใยนะครับเมื่อราเห็ดอ่อนแอราเขียวก็จะกลับมาชิงพื้นที่ แต่ถ้าราเห็ดมันแข็งแรงมันก็จะ กินราเขียว ใครก็คือใครอ่อนแอก็แพ้ไป
อืม
อันนี้เป็นโรงที่ผมบอกว่าที่ผมใจร้อนคือหมักไว้ประมาณสองสามวันแล้วก็อัดก้อนเลยเนี่ยปัญหาก็จะเห็นได้เห็นได้เยอะเลย
อยู่ได้ชุมพลเลยค่ะ
ใช่ครับอันนี้จะดักแมลงหมดเห็นไหมครับ
ข้างไหนประปา
พวกแมลงหวี่
เออแถวบ้านบ้านมีสองหลังบ้านสวนอยู่บ้านโคกสูง
เยอะครับ ครับถุงขาดนิดนึงเขาก็ไปวางไข่
บ้านบ้านผู้แพ้อยู่โคกกลุ่มประปา หนูจะผู้ใดว่าใช่ไหม
ที่หลุน
คุณประปามีแต่คุณหมอคุณหมอทำฟันนั่นเด้
อันนี้บ่มแบบ อันนี้บ่มแบบเป็นเป็นเป็นชั้นนะครับต้นทุนก็จะสูงหน่อย
ที่หลุนอยู่แถวนั้น
แต่ไปดูอีกโรงนึงโรงแขวนโรงแขวนก็ต้นทุนประหยัด
อืมกลับทางเก่า
จะเอา
ระหว่างบ่มไม่ให้น้ำนะครับ
ช่องละสอง
เอาไว้ในห้องเนี่ยในในปกติอากาศถ่ายเทปกติ ไม่ต้องให้น้ำนะ
ไม่ต้องให้น้ำอากาศถ่ายเทปกติ
จนกว่า เราจะเปิดดอกเมื่อไหร่เราค่อยให้น้ำ
ระหว่างที่บ่มไม่ต้องให้น้ำใช่ไหม
ไม่ต้องให้น้ำห้ามให้น้ำครับเห็ดต้องการความชื้นใช่
เปิดดอกจะให้น้ำ อุณหภูมิเท่าไหร่กันนะ
นะครับอุณหภูมิห้องปกติครับ ก็คือตัวนี้เป็นจุดศูนย์รวมโลกศูนย์ศูนย์รวมโลกเลย
จุดรวมโลก
อืม
อ่านะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
อืม
ครับ
แต่เพราะอะไรเพราะว่ามันยังให้ผลผลิตนะครับ
เก็บขายได้
อืม
อ่ามันเก็บขายได้ นะครับถึงก้อนมันจะไม่สวยมาหน่อยแต่เข้ามาอ่าก็จะมีแมลงหวี่มีอะไร
เนี่ย ธรรมดา
นะครับ
ดอกขนาดเนี้ยเอาไปตำ
นี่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 ระบบ
แต่อันนี้เก็บมา
ยังไง
นี่คือระบบการให้น้ำ
เข้าเดือนที่สองแล้วนะ
นี่
โอ้
เข้าเดือนที่สองแล้วนะครับ
ก็ต้องมานั่งโฮส <laughs> สิมานั่งเนี่ยอร่อย
อื มไม่ต้อง
เดือนไอ้ก้อนหนึ่งนี่อายุ
มากเนี่ยดอกน้อยๆอย่างเงี้ยกำลังกรอบๆเนี่ยโอ้
อายุของเขานานสุดเท่าไหร่คะจริงเถอะ
เอาลวก
เคย
แม่นปะ
ที่รัตนาที่ผมจะไปส่งเนี่ยเขาเก็บไว้สูงสุดเขาเก็บไว้ที่สี่เดือน
อืม
แต่เขาดูแล ด
อืม
โล่งสะอาดดูแลดีสามสี่เดือนครับ
สี่เดือนด้วยนะ
ใช่ครับ ครับแต่อย่างผมมันเดือนเดียวเนี่ยมันได้แค่นี้ผมก็เหลือเฟือแล้ว
พอใจแล้ว
พอใจ
ได้กำไรแล้ว
เห็นไอ้สปริงไอ้
แต่ก็ยังออกนะ นะครับ
อ๋อเก็บได้กินได้ตลอด
น้ำน้ำน้ำที่ใช้นี่เป็นน้ำอะไรครับอาจารย์
ใช้น้ำบาดาลครับ
ลดลดลดยังไงครับนี่ให้ความ
อันนี้ ตัวนี้ใช้สเปรย์หมอกครับ
สเปรย์หมอก
ครับสเปรย์หมอกแต่ให้ดีกับสายยาง
ควันควัน
ทุกวันเลยครับ
ครับสายยางไม่งั้นก็เราเรามีไอ้เครื่องคาแคร์เนี่ย
อ๋อ
ครับต่อกับสายน้ำแล้วก็ฉีด
อืม
เป็นฝอยทีเดียวเลย
อ๋อเป็นละอองฝอยๆอะนะ
เป็นรองฝอย
ใช่
อืม
มันจะมันจะไม่ฉ่
ได้น้ำหนั
เครื่องอันนั้นจะได้
ำ
กได้
ตัว
นะ
น้ำหนัก
ใช่
เครื่องเครื่องฉีด
ขี่
เครื่องฉีด
เพราะว่าเพราะว่ามัน
เนาะฉีดปุ๋ย
มัน
ครับปรับให้เป็นละอองฉีด
มันไม่ชอบน้ำเยอะมันเป็นละออง
ฉีดข้างบน อันนี้คือเปิดดอกแล้ว
เดี๋ยวเขามีสแลนกันเห็นบ่นี่
ครับรีด นะครับ
ใช่
มีสแลนกันรอบ
ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยถ้าเราลดน้ำสายยางนี่
อืม
อันนี้เป็นก้อนที่ไม่สมบูรณ์
ลดไปเลยเป็นบ่
นะครับ
ถ้าเป็นรถสายยางนี่
ถ้าเป็นสายยางก็หนึ่งเน้นที่พื้นก่อน
นี่ลงก้อน
ยัง
ทำแบบนี้ง่าย
อันดับสองก็คือฉีดเป็นฝอย
อ๋อไม่ไม่ไม่ต้องให้โดนจังๆใช่ไหมกับก้อนเห็ด
ไม่ต้องฉีดเป็นตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าโดนปุ๊บน้ำมันจะเข้าหน้าก้อน
เออเมน
ครับวิธีแก้คือเอาคัตเตอร์กรีดข้างล่าง
ยัง กระเป๋ากันนี่ดิ
ให้น้ำส่วนเกินไหลออก
โอเคโอ้ มาเร็ว รู้เร็วเท่านั้น
ยังไงนะ
ของเราก็ฉีด
เอารู้แล้วยังไงนะ
รู้แล้วคือเราเอาเราทำวิธีคือเราเอาน้ำ
อ่า
เราน้ำฉีดใส่ตรงๆเลย
ฉีดไปโดยตรง
เออ
น้ำมันไปขังในก้อน
เออทีนี้แก้ยังไงครับ
ก็เอาก็เหมือนกับแกบอกให้เอาเอาเอามีดกรีดข้างล่างแต่ว่าตามความจริงแล้วแกเขาไม่ให้ลดหน้าก้อนก็ให้ลด
ฉีดฝอยคัตเตอร์กรีดข้างล่างให้น้ำมันไหลออกล่าง
กูฝอยๆนู่นใช่ไหมอ๋อ
ข้างๆก้อนจ้ารถฝอยๆจ้า
ครับ ว่าอยู่ เคยซื้อเขามาเขาก็ใส่ทั้งหนาเลยถ้าถ้า
ของเรา คือเร็วคือกัน
เออถ้ามันเย็นคงจะออกเยอะเราว่างี้
เราก็ใส่ข้างหน้าเลย คือกันกับสื่อของคนไปกับรถเลย
อื มโอ้นี่ไง
เพราะว่ามันได้ดอกอยู่สองสามรุ่นใช่ใช่
เตอร์ไปแล้วกรีดตรงนี้กรีดตรงนี้
อืม
ขายดีดีได้อยู่
สองวัน
อันนี้คือก้อนแขวนถ้าเราเปิดดอกให้เปิดอย่างนี้อย่างที่ผมว่า
สองสาม อุ้ยดอกออกหลายได้นี่
อู้หลายนี่
ระวังลื่นเด้อ
นี่
เบิ่ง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 นี่มันชอบชอบได้คันเห็นแบบคันเห็นแบบนี้ชอบชอบเนี่ย อืม นี่เก็บขายได้หมดเลยนี่เท่านี้นะ นี่เดี๋ยวอีกอีกประมาณวันหนึ่งหรือมาอื่นเช้า
ก้อนที่ตัดออก
นี่หลายเด้
อู้ความอุณหภูมิเราดีแห้งดี
แต่มันได้ผลผลิตอยู่
มันเย็นไหมนี่
ต้องเอาทรายไปใส่
มันก็จะมีเรื่องแมลงเรื่องอะไรครับ
อากาศเย็น
ทรายไปใส่ลงเดือน
อืม
เนาะ
โอ้ยอากาศมันเย็นสมพอแต่มันแห้งออกมา
นะครับให้เนี่ยให้เข้าสัมผัสอากาศให้มันได้อย่างเงี้ยดีมากเลย
มันออก ความชื้นมันดี อย่างนี้ดีมากเลยเนาะ
อากาศมันเย็น
ครับเย็นชื้นเข้า
เย็นชื้น
อืม
มาเย็นชื้นนะเห็ดชอบมากเลยแบบนี้
หรือ
อ๋อเห็ดชอบ
ไม่ดอกใหญ่จังเลย
เอ้ยจะรวยแล้ว
นู่นไงดอกข้างๆนั่น
นู่นดอกข้างบนหัวนู่นของพี่ของพี่นั่นนะ
อืม
เออนี่ตรงนี้ก็สวยนี่
ขนาดนั้น อืม
ใช่ใช่นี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 ่จะไปถ่ายเอาดอกใหญ่
ไม่ได้ถามเสียมุด แกแกแขวนอย่างนี้เสร็จแล้วแกเอามันรดน้ำบ่หรือยังไงเนี่ย
เกเกตละอองฝอย
ไหนปล่อยตัวพี่ ถ้าถ้ารดน้ำก็ได้
อืม
อันที่แขวนอยู่นั่นน่ะ
ที่แขวนนุ่นบอบ่ได้รดอันนั้นพักก้อนตัวพี่
ปลาเข้าไปเนี่ย
พักก้อนบ่ให้รดและน้ำได้ให้ตั้งไว้ซื่อๆจนกว่าเชื้อจะเต็มที่เอามาเปิดดอกเนี่ยเราถึงจะรดน้ำก่อนจะเปิดดอกสองวันถึงจะเปิดดอกเอามาไว้ในโรงเปิดดอกสองวันแล้วก็มารดน้ำ